สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พบพ้อกันยามแลงๆ เด้อพี่น้อง พบพ้อกันยามแลงๆ ตะเว็นตก สวัสดีเด้อเอฟซี ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้อง เฮากะได้มันไปให้เด็กน้อย เห็นจ่อยแฮงหลาย
แบบมันๆ
เอาแบบมันๆ ตาปอกตาหลอก
สิบ่มืดบ่
บ่มืดบ่
บ่มืดดอก ไปแป๊บเดียว
โอ้ย ขอยย่านบ่แป๊บดิ
ฮะ
ย่านบ่แป๊บ ไปแป๊บเดียวซั่น เอามันไปให้แล้วก็มาซั่น
ไปฮอดแล้วก็เอาเงินให้แล้วมา
ไปฮอด
บ่ต้องเว้าหลาย
ต้องเว้าหลายเรื่อง เห็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้เพิ่นน่ะนะ หลาย จ่อยแฮงหลายพี่น้อง
มีไฟ
ไป
มีไฟ
รถก็บ่มีฟืนมีไฟ เกิบหน้าก็บ่มี นี่ดิ ไป พี่น้อง มาฮอด ฮอดแล้วเมือบ่ ปะ <laughs> ตะเว็นตกเลย มันซุเพิ่นก็ออกงามงาม นี่หยัง มื้ออื่นวันศีลบ่ มื้ออื่น มื้ออื่นวันศีลบ่ ฮะ แฮม 8 ค่ำเด้อมื้ออื่น
เอา
มื้อบุญวันอาวา ซุเพิ่นน่ะกลายเป็นลูกอันคนบนดอยเลยได้พี่น้อง มันบ่แม่นลูกอันลูกลาวแล้ว สิเป็นลูกอันลาวเทิงเลย สิว่าแนวใด ซุน่ะสิกลายเป็นลูก
โอ้ย เป็นหวัดพากันมาอ้อ เรียกว่าปีดๆ อยู่ ลูกขานะคือพัตตี้นั่น ขาครับ ขาบนดอย
โอ้ย ส้งก็บ่ใส่ ใส่ลำมันน่ะ เท่าใดลำมันน่ะ ซื้อเท่าใด ซื้อลำมันเพิ่ม ฮะ
เขาเจ้ามา
จักเขาเจ้ามาหยัง มาดุดบ่
นั่นๆ อย่างแซวๆ อ๋อ
เข้ามาถึงงานไทย มันเสียงมันฮ้องได้
ใช่นะ
ซุมตะ อ๋อ ซุมตะ ซุมอันนั้น
เรา ขาน้อยมาเลยครับ
ขาหน่อย
ขาน้อยมาเลยครับ
อันนี้คือลูกบนดอย
เสือเมื่อวานนี้เห็นชายตัวนี้บ่แม่นหรอกพี่
ขึ้นที่เพิ่นผู้ดาบนะ
มีแต่ผู้จะจ่อย
อุ้ยขาอะไรกัน
เริ่ม
สบายดีปะลุง ขอบใจด้วยความไรน้ำหัวใจพ่อแม่ว่าเนาะ
มัน จะได้มันกับเขาสักที เอาไปไว้หนึ่งกิน
เพตตี้คือมอมแมมแต่สมือนี่บ่ผมกับบริษัทซะแล้วนะ บ่
อืม
อีหยังกับเบิดเดี๋ยวบัดนี้
ไหน
จังไหนก็สิเบิดลมหายใจแล้วบัดนี้
อืม
ต่อไปก็เบิดลมหายใจบัดนี้
ไปตาย
กระต่าย
ตายแล้ว
ปกติเลยตา
จะไปใต้เลย
ตายเบิดเลย
ทำอะไรอยากตาย
โอ้
กินข้าวกันยังไง
เมื่อคืนนี้นะ
ตอนนี้ บ่มี
กินกับมัน
หนึ่งมัน
เจ๋ว
บ่
บ่
หนึ่งมันกินกับข้าว
ได้ไปหาแหย่มดแดงบ่ได้ไปที่จันทน์บ่ซะนะ
ประเทศมันบ่ได้ผู้โต เป็นอยากไปกินให้
ตังบ่มีตัง
เป็นหยังจะบ่ได้พ่อโต
มันบ่มีตังก็ตัวดอกก็บ่มีแต่จันนะตังบ่มี
ตะกี้นะเต็มเต็มนั่นติดกับได้
สายตังเธอเนี่ย หือ สายตังเธอนั่นนั่นตังเธอบ่มี
ทีแหละ ไม่
ตอนนี้เด็กน้อยก็กลายเป็น เด็กที่ว่าขาดสารอาหารแหละตอนนี้ จ่อยพร้อมหอมแห้งแพตตี้แพตตี้
ไปญาติน้องให้หยังอีกล่ะ แล้วก็เป็นหวัดเป็นหวัด
เป็นหวัดปานนั้นยังกินอ้อย กินโละ กินแล้วก็เป็นหวัด กินเข้าไปแล้วก็เป็นหวัดบัดนี้ แล้วก็บ่มีเงินซื้อยา
ผู้เจอไอ้ลำมันนะ
ลำมัน ลำมัน
ต้นสำเคนผู้เจอ
เพิ่นซื้อมาใหม่
ลำมัน
ไปปลูกเลยใส่
ผู้นั้น สาแล้วนู่นคุบตะกบกับเรือทรงนู่น
ยังบ่ทันได้แล้วบ่
ตัวผมมันออกแล้วบ่
เนี่ยคือมันบ่ได้
ว่านี่อีพ่อไม่ซื้อยาให้ด้วย ว่ากินมันอันโดนด่าให้กิน นู่นนั่นแหละ งงพ่ออีน้ำเพจมันบูเข้ามาทีหลัง
งัวใคร บ่
ระวังงูเขาเจ้าตายเด้อ
ตัวไปโหดตัว
อีพวกไปกิน
มันคือเวรกรรม ตาย
กินข้าวกันยัง
เอาจักจันมาให้แน่เขาอ่ะ
ไปกันที่ บางมื้อก็มาบางมื้อก็บ่ได้มา ต่อยแล้ว ในเฮือนน่ะอย่าเอาให้ได้ในเฮือนมีกกมันอยู่
อีแม่ก็ว่าจะเอาหายคือกัน
ฮะ ในเฮือนน่ะมี
เรียบร้อยแล้วต่อยมาเลยปุกปักปุกปักลงมาเลยแล้วพอเขย่าลงมาก็ดีแล้ว
ในเฮือนน่ะอันมีกกมันอยู่จิ้มๆมันอยู่ พากันหักขึ้นมาแต่ ปลูกมัน ไปตัดตอนใดจังว่าพากันไปปลูกมัน
นี่ เมื่อไงอยากได้เกิบนะ เราซื้อมาแล้วบ่ได้ใช้
ใส่เกลือหมู
มึงนู่นน่ะตีนกับเกิบมันซื้อนะ ให้อยากได้ว่าซั่น
เฮ้ย
เราว่าคือว่าถึงที่สุด
พี่มาพี่แค้น
ผสมจากได้เลยอีหยังก็ดี
พากันมาพี่ ไปปลูกมันนะ
เฮาเป็นผู้ใหญ่เป็น คนหนุ่ม
หืม แล้วปลูกมัน
เขาเป็นผู้เชียร์นาง
ยัง
เขาเป็นผู้เสียบ
โอ้ยแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่
บ่ได้เมืองเฮียน
เป็นผู้ยาย
ออกแล้ว
ไปตีออกแล้วเป็นแล้ว
ฮะ ไปตีน่ะออกแล้ว
เก่งแล้วออก
เพิ่นว่าสิไปเรียนหมองใหม่
ไปเฮียนใช้เฮียนสวรรค์บ่
ไปทางไหนเนาะ
เออขายมันซะก่อนแหละจะไปเฮียนอยู่สวรรค์บัด
สวรรค์ผูกคือเจ้าผ้า
ไปเต้จะไปเฮียนอยู่ไสบัด บ่ ฮะ ไปเฮียนอยู่ไส
มอมแมมพี่น้องเอ้ยจ่อยพอมอมแหง ตอนนี้ จ่อยพอมอมแหงมอมแมมแต่ละคน ผ้าถึงนอกเด้อ โหดพันยังให้กัน
ป้า เอาลงมาอีก ปัดตก
จักเอา จักสิเอาให้พี่ช้างในเฮือนก็มี ไปต่อยมาหุงให้
โอ้ย
ซื้อลำมันมาพี่น้อง พากันซื้อลำมันมา
ลำมันนะแต่ว่าบัดหัวมันนั่นจากมันสิ
ไปซื้อลำมันมาเช้า
มันสิได้
สบายดีปะลุง
ความอ้อยด้วยนะ
ลำใหญ่ดี
ลำใหญ่
หากมันบ่แม่นคนตางอนนะเนาะ
แม่ ป้านมันสิไปปลูกได้มัน
แต่ว่าลำมันก็ลำบักใหญ่ปะลุง
ลำสำแข็ง
แต่
1,300 บาทยังบ่ขาดปะลุง
นั่นได้ยังวะ
ร้านก็บ่เคย
เห็นลำใหญ่
มันบ่พอยบ่มันพออยู่ เบิดนี่นะ2,000 บาทบ่
มันนี่บ่พอบ่พออยู่มั้ง ปลูกห่างๆเอาเลย
เพิ่นซื้อมาเพิ่มอันนี้นะ
มาเพิ่มอีกปะลุง
ซื้อมาเพิ่มเพราะว่ามันบ่พอแต่ก็ซื้อมา
ยังช่องโน้นปะลุงช่องโน้นปะ
เหลือสองโนนปลาย
เบิดนี้ก็สิได้หาเอาใหม่อีก
จักสิไปหาอยู่ไส
ลำมันก็อึดปะลุง ขออันนี้ก็ยากกันก็จะเอามา
เอา
คือว่าเรื่องท้องว่าซั่นเลย
คือห่างคือถี่เฮ้ยเนาะ
อันนี้ห่างอันนี้
ตาห่างอันนี้
ครับสิบ่มีตาเลยเป็น
มันมีตาห่างตาถี่
ลุงว่าอีกจักพันอีก
ลาก็บ่เคยเห็นลำมันใหญ่ขนาดนี้
อันเฮามันเป็นของดงเด้
อันแบบว่าดินดง
ดินดงมันบ่คือ
เจ้างาม
มันบ่คือดินเฮา
บ้านเฮามีแต่โคก
บ้านเฮาดินโคก
เป็นดินโคก
แม่น
เจ้าก็บ่ค่อยคุยกับ
เบารุ่นนี้นะ บ่ได้นับคือคนตางอ
แม่นน้อยน้อยนะน้อยกับน้อยแหนน แต่ตัวนี้มันสิโค้งใจ
อันตัวเฮาของเฮาน่ะหนักนะ เจ้าว่าเขาเจ้าแบบว่าเขาเจ้าสั้นไว้แล้วมันแห้งหั่นนะ
แล้วจะปลูกฮะก็มีตัวเก่าก็จะตัด
ปลูกไป
ร้านบ่มี
เพื่อ
ปลูกไว้
เออ เพื่อได้
ครับ
ได้นะขนาดว่าใหญ่เลย
นี่
แห้งลำ
นี่ก็ยังปลูกก็ยังว่ายังสิได้ไป
นี่ก็พักเก็บเอาเลยจักสิได้บ่ คนบ่มาห้วย
ได้ได้ได้แม่อย่าให้งัวกิน อันร่างเบิ่งปีหน้าผู้ใดสิได้ผลผลิตของมันสิเป็นแนวใด สิได้หรือสิบ่ได้
ตลาดก็บ่ได้มักกันยาดอกก็บ่มีเงินซื้อ
ในเฮือนก็ยังบ่ได้มักคือกัน
ร้านก็ตัดเสียบ ก็หันแส่หน้า เอากระแสน้ำซื่อๆก็ได้มันเหี่ยวแห้ง ก็เอาไปเสีย
ดำก็ได้ปงใหญ่เนาะ
ได้อ่อยแค่
โอ้ย พากันบุกอย่างใหญ่ ย่านบ่แล้ว จังได๋ฝนตกมานี่ แม่น เฮ็ดหยังก็เพื่อสิได้
บ่ลงเลยเด้ ฝนแฮง
มันก็บ่แม่นของง่ายคือว่าหั่นแหละ เฮ็ดหยังก็ดี เฮาก็ค่ำแล้วเด้พี่น้อง ตะเว็นตกเลย มาก็รถบ่มีตา รถอีห้าง ไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสาวบัวไลแหน่เด้อพี่น้อง <laughs>